สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนกันยายน 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงนี้ดาวการงานอยู่ในเรือนภพวินาศทำงานที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวเองได้ เป็นงานลับๆ งานที่ผิดกฎหมาย งานทางสื่อโซเชียลออนไลน์ ขอให้ท่านทำให้ถูกต้อง จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นกับท่าน การงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ดาวกัมมะ ซึ่งเป็นดาวการงานเข้าสู่เรือนลาภะ ความสำเร็จโชคลาภเงินก้อนใหญ่รออยู่ ทำงานได้เงินมากขึ้น มีโอกาสที่จะปลดล็อกได้ค่ะ ถอยหลังถอยหลังคนละก้าวนะคะ รวบรวมกำลังทั้งหมดนะคะ ชาวมีน เดินหน้าต่อสู้ค่ะ ไอเดียทั้งหลายที่บรรเจิดที่ท่านคิดเอาไว้ จะเป็นจุดเปลี่ยนให้ท่านประสบผลสำเร็จค่ะ ดาวพฤหัสบดีทับดาวเสาร์นะคะ มีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา อาจจะมีปากเสียงทำให้ท่านใจร้อน อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ต้องใช้สติเท่านั้น เพราะว่าจะเกิดข้อพิพาทคดีความได้ค่ะ ท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วง 28 กันยายน ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ การเงินค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนดาวพระเสาร์ตกตำแหน่งลาภะ การเงินของท่านโชคลาภของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าจะให้ใช้ความสามารถลงทุนลงแรง ต้องใช้เลยนะคะ ความสามารถลงทุนลงแรงในการหาเงินนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์โคจรอยู่เรือนลาภะถือว่าท่านได้โชคลาภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ถึงวันที่ 28 กันยายน 2564 เป็นเวลานานเลยนะคะ จะโคจรเดินถอยหน้าถอยหลังอยู่ตลอดเลยนะคะทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีมีน เดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดี เดี๋ยวได้เดี๋ยวก็ไม่ได้ ถ้าดีก็คือไม่ดีจริง ไม่ต้องตกใจเนื่องมาจากอิทธิพลของดวงดาวนะคะ เดือนกันยายน 2564 หลังจากนี้ไปจะหยุดนิ่งไม่ถอยหน้าถอยหลังแล้วนะคะดวงดาวแต่กำลังจะเป็นนิมิตหมายอันดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะว่าดาวการเงินการทองสองดวงมากองอยู่แล้วนะคะได้ตำแหน่งดีทั้งคู่เลยค่ะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะได้ตำแหน่งดีทั้งคู่ตำแหน่งมหาจักรและเกษตราธิบดีจะดีอย่างแน่นอนค่ะมีการเริ่มต้นมาใหม่นะคะการท้าทายใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวลัคนาราศีมีนชาวมีนจะต้องตัดสินใจนะคะและตัดสินใจ อย่าให้ใจร้อนตัดสินใจในเรื่องเงินเงินทองทองมีอะไรต้องตรงไปตรงมานะคะและก็ต้องชัดเจนทุกอย่างต้องอยู่พื้นฐานของเหตุผลนะคะชาวมีนจะคุ้มมากกว่าเสียค่ะอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงอย่าท้ออย่าถอยนะคะสู้ลุยเลยนะคะในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนการเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนหมออ้อยขอบอกเลยนะคะสำหรับเรื่องการเงินต่อไปความรักค่ะชาวลัคนาราศีมีนสำหรับคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจมีฐานะที่ร่ำรวยเข้ามานะคะและก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการรูปร่างสูงหล่อโอ้โห ชาวมีนหลงเลยนะคะเคลิ้มเลยนะคะคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดจะเจอคู่ที่ดีค่ะได้แต่งงานนะคะถือเป็นเรื่องที่ดีขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะเจอคู่สักทีนะคะเพราะฉะนั้นทุกคู่นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยนะคะต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือจะเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้นะคะเป็นคู่แท้เลยนะคะโอ้โหดีใจเลยนะคะสำหรับคนโสดแต่สำหรับคนมีคู่จะได้ลาภผลทางการงานจากคู่ครองได้ลาภผลบางอย่างนะคะที่คนรักคู่ครองจะมอบให้ท่านนะคะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามมีโอกาสที่จะครอบครองทรัพย์สินร่วมกันกับเพศตรงข้ามนะคะก็ไม่เป็นไรเป็นคู่กันแล้วนะคะ สามีภรรยาก็เหมือนคนคนเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทเข้าไว้สำหรับคนมีคู่นะคะอาจจะมีปากเสียงกันได้ก็คือลิ้นกับฟันนะคะในช่วงนี้นะคะมันเกิดขึ้นเนื่องจากมาตรฐานของดวงดาวนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังความใจร้อนของชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะให้ใช้สติโมโหวีนสุริสุเดชไม่ได้นะคะเดี๋ยวแฟนเบื่อนะคะอย่าใช้อารมณ์เป็นการตัดสินใจใช้สติเท่านั้นหมออ้อยขอเตือนนะคะในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ต่อไปเรื่องโชคลาภค่ะโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนนะคะท่านจะได้ของเก่าของโบราณอยากจะเสี่ยงก็เอามาเสี่ยงดูเลยนะคะงัดออกมาดูเลยนะคะอาจจะเป็นใต้ฐานพระใต้อะไรเหมือนที่หมออ้อยบอกอะค่ะแล้วก็มาดูได้เลยมีเลขมีอะไรลองเสี่ยงดูนะคะมันเป็นตำแหน่งโชคลาภของท่านนะคะได้มากได้น้อยก็ แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะคะข้อควรระวังค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะให้ระวังการงานที่ท่านทำนะคะเพราะที่งานที่ท่านทำจะมีปัญหาจะมีอุปสรรคแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ต้องอดทนต้องสู้ต้องลุยจริงๆนะคะเหมือนพลิกชะตาใหม่เลยนะคะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพเดือนนี้จนถึงกลางเดือนนะคะชาวลัคนาราศีมีนต้องระวังที่สุดคือเรื่องอุบัติเหตุนะคะความดันการผ่าตัดจะเกิดขึ้นด้วยนะคะผ่าตัดเล็กใหญ่ก็แล้วแต่นะคะดวงดาวเล็งดวงชะตามันบอกประมาณนี้ร้อนในช่องท้องนะคะแล้วก็กระดูกทับเส้นหัวใจเต้นแรงผิดปกติแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ สำหรับเดือนนี้หมออ้อยก็ขอแนะนำให้ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะให้ท่านไปถวายสังฆทานนะคะ1ถังนะคะการแก้เคล็ดดวงชะตาอันนี้จะเห็นว่าคล้ายๆกันก็เพราะว่าต้องแก้เคล็ดดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะไม่ค่อยจะดีและก็เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะถวายสังฆทาน1ถังในถังก็ต้องมีของ19อย่างท่านจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ท่านนะคะแล้วก็ให้ทำบุญโลงศพค่ะร่วมทำบุญหรือว่าจะถวายโลงศพเป็นโลงไปเลยก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ทำบุญถวายน้ำหวานค่ะน้ำหวานจะเป็นเฮียบูบอยหรือน้ำหวานน้ำเชื่อมอะค่ะนะคะให้กับบ้านเด็กกำพร้าโรงพยาบาลสงฆ์สถานสงเคราะห์ต่างๆนะคะแก้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติของชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะได้ยอดวิวเยอะๆนะคะแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาให้ฟรีช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ1ชั่วโมงเท่านั้น ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะปลดล็อกกับดวงชะตาจากร้ายกลายดีมีความสุขสมหวังรวยๆจ้าสวัสดีค่ะ